สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ คือเก่าครับพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการออมสินพาแซ่บครับผม มาครับพี่น้องครับ วันนี้พ่อน้องออมได้เมนู ตำมาม่าครับผม ตำมาม่าใส่หมูยอใส่ปูอัดครับผม ผักกับผักสลัดครับผมมื้อนี้มีอย่างเดียวครับผม ตำมาม่ายั่วๆครับพี่น้องน้ำแดงตรงๆเก่าครับผม เป็ดครับ สวัสดีพี่น้อง ต่างประเทศครับผม FC ต่างประเทศ ประเทศนอกประเทศไทยครับผม ทุกหม่องทุกบอลเลยพี่น้อง มากินกันกับพ่อน้องออมครับผมตำมาม่าครับผม ฝากพี่น้อยเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อที่บ่พลาดการรับชมคลิปของพ่อน้องออมครับผมคลิปใหม่ๆมักกดไลค์ถูกใจกดแชร์ครับผม เป็นไงครับเป็นกำลังใจพ่อน้องออมนะครับผมเมนูง่ายๆครับ มาครับพี่น้องมา เข้าน้ำกินกันพ่อน้องออมครับ คำแรกครับผม โอ้ผักกันนี่มันวางไว้ก็สักก้อนผักนี่ ชิมมึงคำแรกพี่น้อง แซ่บเลยพี่น้อง แม่ออมตำมาแห้ง ผักสลัดกรอบดีครับ แซ่บครับผม คำใหญ่พี่น้อง มามาพี่น้องแซ่บๆเหมือนกันพ่อออมครับ ครั้งแรกครับตำมาม่า แซ่บเพื่อน ท่านภาพบ่ชัดจังไดเพราะว่าผมขอโทษด้วยพี่น้องมันอยู่ในบ้านครับผมเปิดไฟเดี๋ยวอาจจะมัวแน่หน่อย เดี๋ยวเปลี่ยนกำลังใจพ่อออมนะครับ อาจดี เฮ็ดบ่ค่อยดีปานใดนะ ขอกำลังใจจากพี่น้องครับผม เปลือกน้ำครับ กินได้พี่น้องขมไง เปรี้ยวขม แซ่บพี่น้อง เหมือนอีเลีย แซ่บครับผม เอาครับพี่น้องครับ เมนูนี้พ่อน้องออมก็ ชิมมึงแล้วกินมึงแล้ว ถือว่า ผ่านครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเก่าแล้วครับ มากดไลค์ถือใจกดแชร์ครับผม พี่น้องที่เข้ามารับชมพ่อน้องออมเพื่อนใหม่เพื่อนเก่ากะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้พ่อน้องออมตลอดนะครับผม จังใดก็ติดตามไป เรื่อยๆครับผม เป็นกำลังใจพ่อน้องออมครับขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงทุกคนครับผม สวัสดีครับ